มันได้ลูกแล้วบ่เออได้ลูกคนนึงเข้าปห้า
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกน้องแฝดบอมยูอีกแล้วตอนนี้มาอยู่กับน้องยูเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเกี่ยวข้าวนั่นเองเออมากู้ข้าวนั่นเองทุกคนเนื่องจากว่าน้องบอมกับน้องยูและอีแม่ตอนนั้นมาเกี่ยวข้าวแล้วแต่มีคลิปแต่ตอนนี้บ่มีเนาะ <laughs> เพราะว่ามื้อนั้นท่านคลิปหายแล้วก็เลยว่าบ่ได้คลิปเกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้เราจะมาเกี่ยวมากู้ข้าวอันนี้ก็เป็นผ้างวมหัวของน้องยูเนาะ จื้อเขาได้บ่อันเป็นน้องยูเด้อบ่แม่นน้องบอมเด้อ <laughs> นี่แล้วมื้อนี้เพิ่นก็มาช่วยกู้เขาเพราะว่าบึ้งภูเนาะ บึ้งอันภูตอนนี้ครึ้มขนาด ฝนกำลังมาเดี๋ยวนี้เราจะมากู้เขาก่อน แต่เริ่มไปกู้เขานำน้องบอม อันนี้ก็จะเป็นอีแม่และแม่แอดและเป็นอาวงเพิ่นมาเกี่ยวเขามากู้เขาช่วย
เออโตกับแม่แอดโตกับว่าเสียวของแม่
เออ เสี่ยวของอีแม่และอันนั้นเป็นน้องของอีพ่อเพิ่นมากู้เขาช่วยมือนี้ รู้สึกว่าฝนสิห่ำก่อนมาละ
น้องบอม
ยังบ่มาฮอด ยังบ่มาฮอดอย่าฟ้าเสนอตัว อันจะเป็นน้องบอม เดี๋ยวเราสิกู้เข้าไปพร้อมกันเลย
มันหายละ
เอาเสื้อได้ไหมบอม
ไปทางนี้ไปทางนี้เป็นน้ำแนม
ฮะ
แนมทางกันได้
เอาใส่ให้นี่ น้องยูจะบ่มีเบื้องเนาะจะให้น้องบอมใส่ให้ก่อน
อ้าว พอ อีเอาอีกวะสองมัดวะ
บ่บ่พอละ
เอาเพื่อไปไวเถอะ
รู้สึกว่าเอามีอันจับเดียวที่เอากะมันก็บ่ได้มันก็บ่ได้หนักเลยทุกคนมันเบาอันนี้เออลืมบอกไปเด้อทุกคนอันนี้เราจะกู้เข้าสยะดำเนาะ นี่ก็คือกระโตเนาะ กระโตเฟือง ขนาดมาแทกให้น้องแทกให้น้องบอมนี่ เทียท่วมเอวน้องบอมเลย อันนี้ก็จะเป็น มุ่งหน้าไปนี้ จะเป็นกองข้าวของอีพอ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกองข้าวของอีพอ ตอนนี้ผู้กองข้าวเพิ่นจะบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นจะไปเวียกน้อยหนึงเดี๋ยวเพิ่นแล่นกลับมา นี่ก็เป็นกองข้าวอีพอ
เอาทิมปะวันนี้ให้อีพ่อเพิ่นมา จับหาบุญจับ
ให้อีพอเพิ่นมากองเนาะแต่คันว่าให้น้องบอมกองนี่รู้สึกว่า
ลมเลย
ก้นลมหัวเงืองอยู่ <laughs> ก้นเขาหันบ่เป็นตาเอาเลย หมดแล้วว่าบอมซ่องเฮอนี่บอม
เออ ทำ
นี่นะคะทุกคนตอนนั้นน้องน้องอยู่มาเกี่ยวเขาเพิ่นจะได้หนูพุกอยู่นี่เนาะนี่ เพิ่นจะได้หนูพุกอยู่นี่เสียดายวิดีโอนะบ่ได้ซ้ำ เอานี่ไปเลยเหรอบ่ ในบรรยากาศของตอนแรงของเราเนาะ
โอ้ยตอนฝนตกสิ
ตอนฝนสิตกในตอนนี้ มันบ่แม่นตอนแรงนี่ ก็คือท้องฟ้าครึ้มมาแบบ บ่ให้เว้าเนาะความความขี้ยานก้อนนี่คือว่าใหญ่แท้ ดึงนี่เราก็เคี่ยวลืม เคี่ยวเร่งมือ ไปกู้เขา ถ้ากล้องถ้ากล้องหนิ่งไปนิ่งมากะขอโทษขออภัยเลยน้องยูเว้าอย่างผิดไปก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนหลายๆเด้อเพราะว่าน้องยูจับกล้องผู้เดียวเลย กูเข้าพร้อม ทุกทุกมือที่น้องแฝดกูเข้านี่จะมีโลดฝนตกเนาะ ไอ้กูเข้าหอมทงหั่นกะฝนตก แล้วมากู้เข้าตอนอันที่เอทิปสุดแล้วนี่กับฝนตกก่อนจะมาก่อนจะได้กู้เข้าแบบนั้น แท้จริงมันกระบานแห้งประใดได้เจาะจำพวกสองอันฮะ อันนี้ถ้ามันถ้าบกู้นี่เราก็ถือว่าจะเป็นข้าวแซน้ำเนาะฝนตกมาแล้วค่ะญาติได้ได้ข้าวแซ่น้ำ เราก็เลยว่าเคี่ยวกู้ เดี๋ยวน้องยูขอตัวกู้เขาใส่แม่กันเด้อเดี๋ยวฝนตกมาแล้วสิบ่ทันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมากลับมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีก
ตอนนี้อีตอนนี้เราก็ได้ไต้โคมกองข้าวเนาะทุกคน <laughs> อ๋อตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มมากเลย เพิ่นก็พากันเมื่อละยังเหลือแต่อีพอกองข้าวอยู่นี่
มามาเข้ามา บุเข้าใต้กระบอกคม
ไต้เลยก็ไต้คำละ อันนี้ก็คือ หลานชายอีพ่อเอ้ยจังเป็นศาสตร์เนาะเนาะแม่นเนาะ <laughs>
โทรศัพท์โทรศัพท์
เออ
โทรศัพท์ฮะ
อยู่กับอยู่กับ
บุญยังนะบุญยังนะ
อยู่กับอีแม่ก็ เก็บข้าวอยู่พุ่นท้องฟ้าตอนนี้ครึ้มขนาดเลยทุกคนเดี๋ยวบอมสิไปอันนั้นอีกก่อนเด้อบอมไปเก็บข้าวอีกก่อนมื้ออื่นนี้เป็นจังไดจึงมาถ่ายใหม่
บ่ห้ามแล้วลงมาส่งค่อยจะปาท่าน
ทุกคนตอนนี้มันก็ค่ำ
จ้าไปนะ ต่อไอ้ก็มาพร้อมกัน
หลายเติบแล้วเนาะเฮากับอีพ่อก็ได้กองเขานี่อีพ่อก็ได้กองขึ้นอยู่เหิงพุ่นเนาะยังให้พ่อพุ่นแม่ นี่ อีพ่อก็ขึ้นกองเหิง ตอนนี้อีแม่ ก็เมื่อยหลายตอนนี้ ค่ำละท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ เป็นแต่อีตนซาดเนาะเฮาเนาะ <laughs> อีตนตัวเอง
เป็นตาสงสาร
เป็นตาสงสารอีตนตัวเอง ได้เล่นกลางคืน และเฮาก็สิขอตัวทุกคนไปแล้วมาพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อตอนนี้เฮาสิขอตัว สิเก็บ เอาอีกจะคือก็แม่
เอาอีกเฮอหนึ่ง
เอาอีกคือนึงแล้วจึงมื้ออื่นแล้วจึงสิ
พอยังหลาย
เพราะว่ายังหลายเพราะว่าเอาอีกคือนึงแล้ว
เทื่อฝนตกมันจะไข่
มื้ออื่น แล้วมื้ออื่นเฮาก็สิมาเก็บอีกครั้งแล้วเฮาก็สิขอตัวไป เก็บอีกก่อนตอนนี้เมื่อยแหงเดียวว่าพ้อกันในมื้ออื่นเด้อ นี่บัดนี้เฮาก็มากินข้าวอยู่นาเนาะ <laughs> เพราะว่าเป็นสองมื้อแล้วที่น้องบอมกับน้องยูกู้เขาก็สิมีคนอยากถามก็สิว่าว่าเป็นหยังบ่กู้ตอนสวยเพราะว่าตอนสวยบอมกับยูเป็นมื้อมื้อมื้อวานนี้เฮากู้หั่นน่ะเขาบ่อยากแห้งหน่อยนึงเลยเนาะ
อัน
เฮาก็เลยกู้ว่าย่านฝนตกแล้วเฮาก็เลยว่ากู้กู้ละ ประมาณสิบโมงกลางคืนเฮาจึงได้นอนแล้วฝนบ่ตก <laughs> ฝนบ่ตก
นอนแล้ว
ตกน้อยนึงก็เลยว่ามื้อนี้เฮาก็ได้กลับมากู้อีกก็สิมีหลายคนแหละอยากถามว่าตอนสวยเป็นหยังคือบ่กู้ เพราะว่าตอนสวยทั้งอีพ่อก็คาเวียกอีแม่ก็ไปการน้องบอมกับน้องยูก็ได้ไปโรงเรียนก็เลยว่าได้กู้ตอนกลางคืน
โรงเรียน
ลืมปิดเสียงปิดเสียงก่อน ก็เลยว่าได้กู้ได้กู้ตอนกลางคืนเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรากินข้าวค่ำอยู่อยู่เถียงนาบ่แม่น
อยู่ทุ่งนา
อยู่ทุ่งนาเนี่ย มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน
เที่ยง ทางหลังนี่ก็จะเป็นกองข้าว
อันนี้ก็จะเป็นปิ้งปลา
มันสู้หรอวะสมปาน
มาฮือ พอตู้แลนเอามาฮือ กับอัน อันก็นอ
นอ
อืม
นอนประตูมาเถอะ
นี่เนี่ย
เนาะ
เอาไปตำกินเด้อว่าสิ
นี่มันทำให้พอ
ตัดที่ตั้งนะ
น้ำมันพอ
ตัดแล้ว
ตกแล้ว
พวกเขาจะได้กองเขาจะได้กองเป็นแบบจังซี่เนาะจังซี่แก่แบบนี้ อีพ่อจะเป็นคนกอง ส่วนอันนี้ก็เป็นอีพ่อ กองแบบนี้ นี่ บึ้งบึ้งในรูปนี้คือว่าเป็นกองแบบมนๆแต่จริงแล้วมันกองเป็นซี่แจเนาะ
มืดว่ะ มืดว่ะพอ
ลืมว่าโคมอยู่นั่นเนาะ นี่ในที่สุดพวกเราก็หอบเขาแล้วเนาะเขาสัญญาดามพี่เฮาเกี่ยว รู้สึกจังไดน้องบอม
เมื่อย
<laughs> เดี๋ยวเราสิให้เบื้องกองเขาที่เฮา ที่เฮากองในมือนี้เนาะว่าจะสูงเท่าใดให้น้องบอมไปยืนเบิ่งดู อ๋อ
อีซ้ำนี้
นี่ ก็สิประมาณนี้
เป็นครึ่งหนึ่งเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมง
สิบโมงกลางคืน
<laughs>
<laughs>
สิบโมงกลางคืน โอ้ตอนนี้ตาลอยมันขนาดเลยตอนนี้
แล้วก็มีแต่สี่ แม่พ่อบอมอยู่สี่คนมากู้เขาในมือนี้เป็นสองมือ
บ่หันก็เป็นมื้อเดียวหั่นแหละแต่เฮามาแต่ตอนแลงเท่านั้น
รวมกันเป็นมือเดียว อืม
บอมกับยูเลิกโรงเรียนแล้วก็แล่นมาช่วยพ่อแม่แล้วก็ กินข้าวอยู่นาแล้วก็หอบอีก <laughs> มื้อสวยนี่อีพ่ออีแม่ก็มาตอนสวยเนาะอีแม่เพิ่นอ่าลาพัก
พัก เวลาพัก
ลาพัก ครึ่งมื้อแล้วเพิ่นมากับอีพ่อบอมกับยูก็ไปโรงเรียนคือเก่าแล้วก็
เลิกเลิกตอนแรงมา
มา เลิกเลิกตอนแลงมาแล้วก็มาช่วยอีพ่ออีแม่
แม่นและมื้อนี้พวกเฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อ
เพราะว่าดึก
เพราะว่า เพราะว่าดึกหลายตอนนี้ และฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้สองคนเฮาเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป บางบางทีก็อาจจะหัดเอ็ดคลิป ปั้นเขาสัญญาดำว่าจะได้จักกี่เป่า และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของเฮาเด้อ
ว่าปีนี้เราสิได้เข้าจักเป่า
สำหรับคลิปนี้บอมกับอยู่ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าดึกแล้วมื้ออื่นก็ต้องได้ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปลาไปก่อน
บ๊ายบาย
โมงละ
นี่เป็นข้าวกองข้าวของเฮาหนึ่งหนึ่งว่าสองว่าครึ่งสองว่าอย่างครึ่งหนึ่ง
ลงกวกขนาดลงยาว
ลงสูงมันนี่นะ
ลงสูงแบบนี้
บ่ลงยาว
ลงยาว
ลงยาวก่อน
ลงยาวก็จะบอกว่าไม่ถึง
ที่น่ะลงยาวน่ะ
มันก็ลงยาวเลยบ่พอ
ชื่อเรือลวงยาว
นี่ลงยาว
อันเป็นลงยาว
นี่อ่า
เออเนาะอันนี้ยาวกับไอ้ตัวนั้นเนาะตัวนั้นเขาเป็นยาวหนึ่งว่า สองว่าผู้ที่สองว่าเอาทางฟากนั้นคือว่าได้เป็นวาครึ่งทางฟากนี้ได้สองว่า
ลงสูง พอดีสองเมตร
บ่ถึง ลงสูง
สองเมตรสาว
สองเมตรเช้า เขายังได้เมตรห้าสิบนี่สองเมตรเช้า
หืม
อ้าวมึงจะแม่ห้าสิบนะก็ส่งแม่ช้าเอ้ย
เออเนาะปัจจุบันประมาณนั้น
ท่วมหัวยื่นมือล่ะยังบ่ถึงยื่นมือเอ้ยเลยจ้ะ
ไปไปเมื่อบัดนี้นะ